ขออนุญาตถามนะครับพอดีอยู่ในวัยเรียนนะครับอยากถามว่าเราจะนำ ธรรมะหลักใดหรือข้อใดที่มาประยุกต์กับการเรียนให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพอเรียนไปแล้วมันไม่มีสมาธิหรือว่าอ่านหนังสือได้น้อยลงจากเมื่อก่อนมากๆอะครับ
ไม่ยากอยู่ในวัยเรียนเนี่ย ละอกุศลให้มากในวัยเรียนต้องการปัญญาใช่ไหมผู้เจ้าบอกว่าปัญญาจะเกิดได้ถ้าเธอละนิวรณ์ห้าหรืออกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน นะ ปัญญาจะเกิดขึ้นปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญางอกงามปัญญาแบบต่างๆจะเกิดขึ้นทั้งหมด ดังนั้นเวลาเราถูกสอนเรามักจะถูกสอนให้คิดเยอะๆแต่ผู้เจ้าบอกว่าพยายามหยุดคิดในเรื่องอกุศลแล้วปัญญาจะเกิด นะเป็นอย่างนี้
ขออนุญาตเจ้าค่ะอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยให้แนวคิดในเรื่องของการ อยู่ร่วมกับคนบนโลกใบนี้โดยการที่เราจะทำให้ศีลห้าครบ เพราะว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคือถ้าเกิดคนมีศีลห้าครบนี่คือคน normal คือคนปกติอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนเราจะไม่ค่อย คนบนโลกอะค่ะมันไม่ค่อยครบอะค่ะ ก็ พอเหมือนว่าถ้าเรามีครบปุ๊บเราเหมือนจะเป็นคนไม่ค่อยปกติกับเขาอะค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าต้องการตรงนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คือถ้าคนเรามีศีลห้าแค่ชั่ว งูแลบลิ้น ครั้งคราวกระดิกหูใช่ไหมคะก็ถือว่าโอเคแล้วแต่หนูมองว่า เราต้องใช้ศีลห้ากับคนบนโลกใบนี้เยอะมากๆอะค่ะอย่างสมมุติถ้าเราพูดตรงเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็รับไม่ได้ละ อย่างอยู่กับเพื่อนอยู่กับ คนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรายังไม่ค่อยเคยฝึกเนี่ยปัญญาตรงนี้มันไม่เกิดแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีความยากนะ นั้นแรกๆเนี่ยอาตมาก็ ทำยังไง อาตมาก็รักษามาข้อเดียวก่อนนะ ก่อนรักษาข้อเดียวทำยังไงรักษาตอนก่อนนอนตื่นมาแล้วก็ช่างหัวมันไม่ได้สนใจนะตอนนอนไม่ทำผิดอะไรแน่นอนนะ ใช่ไหมก็ค่อยๆทำอย่างเงี้ย นะพอต่อมาเอ๊ะมันน่าจะรักษาตอนตื่นได้นะ <laughs> ก็เริ่มมารักษาตอนตื่นข้อหนึ่งสองข้อวันสองวัน ขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ มันก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นมาเองเราก็เริ่มเอ๊ะข้อเดียวก็รักษาได้เอ๊ะมันก็ไม่ยากเนี่ยแถมสองข้อขยับเป็นสามข้อนะ ค่อยๆไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะท้าทายไง พอวันนี้นะรักษานะโอ้โหมาลองบานเลยใช่ไหมแล้วก็เริ่มแล้วหาเทคนิคในการที่จะนะ รักษาศีลเราไว้ นะ ปัญญามันจะเกิดปัญญามันก็จะเริ่มเดินแล้วเอ๊ะทำยังไงนะเราจะหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้ นะ พุทธเจ้าใช้คำว่าหลีกเลี้ยวลดหย่อน เวลาใครถามถึงความไม่ดีของคนอื่นพุทธเจ้าบอกว่าสัตบุรุษจะทำยังไงจะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียด นะไม่ใช่บอกถามฉันเลยถูกตัวละบอกหมดเลยนะ เนี่ย ต้องหลีกเลี้ยวลดหย่อนแต่ถ้าความดีของคนอื่นนะช่วยพูดเยอะๆนะเขาไม่ถามก็พูดถ้าเขาถามเนี่ยบอกให้หมดนะ ไม่ต้องไปกักเอาไว้นะ นี่ลักษณะของสัตบุรุษคนดี ผู้เจ้ามีแง่มุมในการฝึกฝนตนเองเยอะมากนะดังนั้นถ้าเราสั่งสมสุตตะเยอะๆอ่านคำพุทธเจ้าเยอะๆเนี่ยนะ อย่างนี้ปฐมธรรมเนี่ยโยมอ่านเยอะๆโยมได้ปัญญาเยอะเลย แล้วเราหยิบแง่มุมไหนก็ได้นะตอนนี้เราได้แค่ ด้านการพูดเราก็เอาแค่การพูดของเราเฉยๆเช่นนะเราจะไม่พูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นเราจะพูดแต่เรื่องดี เรื่องดีของเราเอง จะไม่พูดถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกใครถามจะพูดน้อยๆกักไว้หน่อยนะ เรื่องดีของเรานะ แต่เรื่องไม่ดีของเราเนี่ยพุทธเจ้าบอกไม่ถูกใครถามก็พูดไปเถอะพูดได้ถ้าถูกใครถามพูดเรื่องไม่ดีของเราให้เยอะๆนะ บางทีมันตรงกันข้ามกันนะ นี่เป็นลักษณะ นั้นเราค่อยๆทำทีละข้อสองข้อก็ได้ แล้วเสร็จแล้วโยมพยายามทำสมาธิ นะเมื่อจิตโยมเป็นสมาธิเรื่อยๆเริ่มมีความตั้งมั่นเนี่ย เดี๋ยวศีลมันจะค่อยมาเอง นะเมื่อศีลดีสมาธิจะมาเมื่อสมาธิดีศีลจะมามันจะเกื้อกูลกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะมีคำถามหนึ่งที่ติดในใจตลอดนะคะ พระอาจารย์บอกว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตของมนุษย์อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ฟังธรรมหรือว่าได้แวบคิดสิ่งใดเนี่ยเราก็จะได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมมาตลอดหรือว่าอยู่ในกรอบมาตลอดแต่ว่าถ้าเกิดช่วงสุดท้ายเนี่ยเราแวบไปคิด อย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราคิดถึงสุนัขเราก็จะเกิดไปเป็นสุนัขคิดถึงสิ่งใดก็จะเป็นสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่เราปฏิบัติมาตลอดสมมติว่าช่วงนั้นเราคิดถึงสุนัข แล้วก็เราไปเกิดเป็นสุนัขแล้วคุณงามความดีที่เราปฏิบัติมาตลอดนั้นน่ะเรามันจะมีผลสืบต่อเนื่องอีกไหมคะในเมื่อเราไปเกิดเป็นภพภูมินั้นแล้ว
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ ถ้าโยมเอามือจับหนังสือก็ต้องบอกว่าจับหนังสือโยมเอามือจับไมค์ก็ต้องบอกว่ามือจับไมค์ จิต จับอะไรเกาะอะไร จิตกำลังไปเกิดในภพตรงนั้น นะโยมจับก้อนเหล็กแดงจะบอกว่าเย็นได้ยังไงต้องบอกว่าร้อนนะเพราะจิตไปอยู่ตรงนั้นนะ แต่โยมบอกโอ้ทำความดีมาตลอดต้องถามว่าดีระดับไหน เช่นถ้าดีระดับศีล ยังประกันไม่ได้ ปริพาชกคนหนึ่ง มาถามพระเจ้าเขาเห็นคนรักษาศีล 5ไปตกนรก เห็นคนทุศีลผิดศีล 5ไปเกิดในสวรรค์ พระเจ้าไม่ยอมตอบ ปริพาชกเดินหลีกไปพระอานนท์ถามว่าพอรับฟังได้ไหมพระเจ้าบอกพอรับฟังได้เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระเจ้าจึงตรัสบอกอานนท์จำไว้นะบุคคล10จำพวกในโลกมีอยู่ คนบางคนเนี่ยรักษาศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยสั่งสมสุตตะไม่เคยแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ไม่เคยภาวนาคนคนนี้ไปอบายได้ นะ นี่คือฐานะของเหตุปัจจัยที่เขาสร้าง แต่คนบางคนทุศีลแต่เคยฟังธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม คนนี้พ้นอบายได้ ดังนั้นถ้าเหตุปัจจัยของโยมคือโยมได้เคยประพฤติธรรมฟังธรรมปฏิบัติธรรมไม่ใช่ฐานะที่โยมจะไปสู่นรกในเดรัจฉานเปรตวิสัยมันเป็นไปไม่ได้ นะเพราะจิตคนนี้เนี่ยตั้งมั่นด้วยดีตลอดกาลในอริยมรรคมีองค์8จึงไม่ใช่ฐานะที่เขาจะ ตกลงสู่ที่ต่ำได้ นะดังนั้นจึงมีความดีในระดับหนึ่งที่ต่ำไม่ได้แล้วมีความดีระดับหนึ่งที่ยังแกว่งได้อยู่อย่างนี้แต่ก็ต้องไปดูว่าดีระดับไหนนะ
ขอถามเรื่องสัมมาวาจาค่ะ เป็นเรื่องที่สงสัยก็คืออย่างบางทีเนี่ยค่ะ คนที่นั่งอยู่ในนี้หลายคนที่เป็นวัยเท่าส้มนะคะ ก็คงจะมีบ้างเวลาคุยกับเพื่อนจะมี ประโยคที่แทนตัวเองเนี่ยค่อนข้างหยาบคายนิดนึงบางทีเราสนุกสนานไป แต่เจตนาเราไม่ คือพูดเหมือนเราเรียกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทักทายกันแต่เจตนาเราไม่ อันนี้มันจะกลายเป็นสัมมาวาจาเราผิดหรือเปล่าอันข้อหนึ่งกับข้อสองเราพูดจาไพเราะมาก แต่เจตนาเราหยาบคาย สัมมาวาจามันก็ผิดด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะ หนูไม่รู้จะถามอะไร หนูแค่จะยกตัวอย่างว่ามัน
สำคัญที่
เราควรทำยังไง
สำคัญที่เจตนา นะ อย่างถ้าสมัยพ่อกุลามพ่อกูชื่อเนี่ย หยาบหรือเปล่านอนะนั่นก็ไพเราะที่สุดแล้วนะ ตรงๆใช่ไหมเจตนา จะมีอยู่พระสูตรที่พระเจ้าบอกเนี่ยเขากล่าว ด่าว่าเธอด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน อ่อนหวานนะแต่เชื่อดเฉือนนะเจตนา
อันนี้ก็คือผิดสัมมาวาจา
ใช่
จะได้ไปเตือน
เขากล่าวว่าเธอด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะแก่การหรือเปล่านะด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานนะมีทุกรูปแบบเลยนะ นั้นเจตนาเป็นสำคัญนะ
สาธุขอบคุณ
อ๋อ ปล่อยนกปล่อยปลาปลาไหลฮะ คือเรื่องการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ผู้เจ้าก็ไม่เคยบัญญัติไว้ ผู้เจ้าให้กลับมารักษาศีลข้อที่หนึ่ง เมื่อเธอรักษาศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยผู้เจ้าบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศเป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ โยมไปวิ่งปล่อยโคกระบือวิ่งให้ตายทั้งชีวิตเนี่ย มารักษาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวมากกว่าไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเท่า เนี่ย ใช่ไหม นี่ง่ายๆ ส่วนการกรวดน้ำอะไรผู้เจ้าไม่ได้บัญญัตินะ ดังนั้นพิธีกรรมเหล่านี้เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เราจะไม่ทรง พิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่เราเป็นทายาทของธรรมะพระพุทธเจ้ากัลยาณวัตรอันงดงามที่พระเจ้าบอกเธออย่าให้มันขาดสูญไปนะกัลยาณวัตรของตถาคต เพราะมันจะมีกัลยาณวัตรของคนอื่นเนี่ยแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาและณวันนี้เรางงกันเนี่ยเรามองไม่ออกว่าเอ๊ะมันเป็นวัดของใคร ใช่แต่ผู้เจ้าบอกเลยว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยนะสมณพราหมณ์บางพวกเขาฉันโภชนะคืออาหารที่ทายกคือผู้ให้ถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด มิจฉาอาชีวะนั่นเองเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะการทำพิธีในที่ปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์การบูชาไฟโอ้โหเราโดนกันบานเลยนะ การทำน้ำมนต์เนี่ยไปถึงพิธีกรรมในทางหน่วยราชการอะไรต่ออะไร อาตมาจะต้องไปพูดแก้หมดเลยโยม อาตมาถึงต้องชี้ไปที่หลักฐานที่เก่าที่สุดและอาตมาจะต้องไม่พูดเองจะต้องพูดจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้คุณจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะอันนี้เก่าสุดแล้ว 2,000 กว่าปีไปขุดนะหลักฐานมาให้แล้วนะและเล่มนี้เป็นเล่มจริงถูกพิมพ์ครั้งที่2เมื่อปี 2468นะยืมมาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ เพราะนั้น <coughs> เราก็จะเริ่มรู้ความจริงไง และทีนี้ก็วัดศรัทธาว่าเราศรัทธาพระเจ้าไหมถ้าเราอย่างลงมั่นเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกจะไม่หวั่นไหวนะจิตเราไม่ได้เบาเหมือนปุยนุ่นใครพูดอย่างนี้ฉันก็เซไปทางนี้ใครพูดซ้ายฉันก็ไปซ้ายใครพูดขวาฉันก็ไปขวาพระเจ้าบอกไม่ใช่โสดาบันจะอย่างลงมั่น เมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าสอนอย่างนี้ปุ๊บเราก็เดินตามพระเจ้าไม่เป็นไร ทุกคนต้องเอาตัวเองรอดนรกสวรรค์นิพพานทุกคนได้เองสังคมไม่ได้มาช่วยเรานะ ให้เรารอดพ้นจากอบายทุกขติวินิบาตรอดจากมิจฉาทิฏฐิเราต้องช่วยตัวเราเองโยมนะดังนั้นเมื่อเราทราบของจริงใครจะไม่ทำไม่เป็นไรแต่เราจะทำ นะเราจะศรัทธาพระเจ้า พุทธเจ้าถึงบอกไง ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว เราเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์นะ นั้นพระองค์จึงบอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บอกอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลยเหมือนพระเจ้าขอร้องเรานะว่าพุทธบริษัททุกคนเนี่ยอย่าเป็นคนสุดท้ายในข้อวัดของท่านนะข้อวัดของท่านจะค่อยๆหายไปหายไปหายไป พระเจ้าจึงบอกต้องเงี่ยโสตลงฟังเฉพาะคำตถาคต นะ นั้นขนาดเทวดายังไหว้เราเลยโยม ยังไหว้มนุษย์ผู้มีศีล นั้นสุคติของเทวดาคืออะไร พระเจ้าบอกเทวดาตายแล้วอยากเกิดเป็นอะไรโยมอยากเกิดเป็นมนุษย์ ไม่น่าเชื่อ ภิกษุถามพระเจ้าว่าสุคติของเทวดาคืออะไรอีกเทวดาก็สูงแล้วนะ พระเจ้าบอกการเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นสุคติของเทวดานะ และเทวดาเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาจะอวยพรให้ได้ลาภ ภิกษุก็ถามว่าลาภของเทวดาคืออะไร พระเจ้าบอกการได้เข้ามาศรัทธาในธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วนั่นคือการได้ลาภของเทวดา เห็นนะ แล้วเขาก็จะอวยพรอีกว่าขอให้มีความตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนั้น นะลาภที่เธอได้แล้วนั้นต้องประดิษฐานมั่นคง อันสมณะเทพมารพรหมใดๆในโลกไม่อาจชักนำไปทางอื่นได้ มีสมณะนักบวชเหล่าไหนไหมที่ดึงโยมไปได้จากพระพุทธเจ้า มีเทพคนใดไหมที่ดึงโยมออกไปจากพระเจ้าได้ นะมีพรหมคนไหนไหมมีมารคนไหนหรือมีสมณะพราหมณ์เหล่าใดในโลกดึงโยมออกไปจากพระเจ้าได้ถ้าดึงไม่ได้ นั่นคือโยมกำลังเข้าสู่อริยบุคคลขั้นโสดาบันบุคคล ง่ายๆแค่นี้เองโยมแค่ไม่หวั่นไหวตัวนี้เป็นตัววัดพื้นฐานอย่างดีที่สุดเลยเรียกโสตาปัตติยังคสีองคุณของความเป็นพระโสดาบัน4ประการ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีศีลที่ดี แค่นั้นเอง นะ